นะการทำผักการปลูกผักปัญหาเน่าคอดงมันเน่าคอดินปัญหาดินเน่าต่างๆนั่นสิก่อนนะ สิ่งหนึ่งนะครับนะที่เราควรจะต้องจัดการและแก้ปัญหาคือความเฉอะแฉะนี่แหละ พี่น้องเกษตรกร นะครับท่านมันจะมามองกันว่าโอ้ยใบฉันมันโดนหนอนโอ้ยใบฉันมันเป็นเชื้อราพี่น้องเกษตรกรครับ นะฮะท่านจะมองแค่ใบแค่ต้นไม่ได้พี่น้องเกษตรกรนะถ้ามองแค่ใบแค่ต้นนะพี่น้องเกษตรกรมีแสนหมดแสนนะครับค่ายา นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องดูที่ดินนะครับดินท่านมันเป็นยังไงดินท่านมันเค็มดินท่านมันเปรี้ยวดินท่านมันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับนะส่วนพี่น้องเกษตรกรวิธีการใช้นะเราก็นะครับนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะพระฉันจะไปไหนพี่น้องเกษตรกรใช้ไปนั้นแหละนะครับเอานารายพริกแผ่นดินนะผสมกับบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะผสมลงกันทีเดียวเลยนะยุ่งยากนะผสมลงกันทีเดียวเลยนะอย่างละช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดคุมไปเลยนะก่อนนะคุมมันไปนะคุมไปทั้งใบคุมไปทั้งต้นนั่นแหละนะเอาให้ดำมันไปเลยนะหลังจากนั้น ท่านก็เปิดน้ำล้างใบตามนะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยวิธีง่ายส่วนนะครับการจะฉีดใบให้ใบหนาใบกรอบนะครับ ท่านฉีดไอ้ชุดเนี้ยนะชุด 1,700 เนี่ยนะนารายพี่ดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเนี่ยตอนเย็น4 โมงเย็นเนี่ย นะ และตอนเช้าเดี๋ยวก่อนตื่นเช้ามานะท่านก็เอาสูตร1สูตร2ไปฉีดใบ ทำไมครับทำไมผมต้องให้ฉีดตอนเช้า เพราะตอนเช้ามันยังมีน้ำค้างนะพี่น้องเกษตรกรมันยังมีน้ำค้างมันยังมีความชื้นทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเกษตรกรนะสิ่งหนึ่งที่คนขายยาไม่เคยบอกท่านนั่นคือค่าความชื้นมันสัมพันธ์กับตัวยานะครับเพราะฉะนั้นเอาสูตร1สูตร2ไปฉีดรับรองพี่น้องเกษตรกรเอ้ยใบนี่เขียวใบนี่ดำนะผักกะหล่ำเนี่ยนะฮะห่อดีมากแน่นหนักลูกเล็กๆนี่พี่น้องเกษตรกรลูกเป็นครึ่งโลนะ